สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าจะพามาต้มเล้ง ต้มแซ่บกระดูกเล้งนะคะ ขั้นแรกก็ทำความสะอาดกระดูกหมูนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หม้อลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไป ใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ไปตั้งไปต้ม ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟเปิดไฟอ่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่แบบนี้เลย แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆค่ะ เปิดไฟแรงน้ำจะดำนะคะ เครื่องของเขาก็ไม่มีอะไรมากค่ะ พริก มะนาว ผักชีใบเลื่อย ตะไคร้ ข่านะคะ ใบมะกรูด สมุนไพรบ้านๆเราค่ะ นี่ค่ะ เราต้มน้ำแรกนะคะ ใส่กิ้งเลยค่ะ เราต้มประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็เอาออก อ่า เปลี่ยนน้ำค่ะ ล้างกระดูกหมูนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาต้มน้ำสองค่ะ ใส่น้ำลงไปและตั้งไฟแบบนี้เลยค่ะ เปิดไฟอ่อน แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือ ขั้นตอนนี้เราไม่ใส่ตะไคร้แล้วนะคะ เราจะใส่ข่า ใส่ข่าสามแว่นค่ะ ใส่เอ่อรากผักชี ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ข่ากับตะเอ่อข่ากับรากผักชีพอค่ะ ใส่เกลือนะคะ ตอนนี้เราก็ปรุงรสเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ ซอสฝาเขียวก็ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ <coughs> น้ำมันหอย ก็กะประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันล่ะค่ะ เราจะใช้เวลาต้มนะคะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ คุณย่าตั้งเวลาแล้ว ต้มถึง สองชั่วโมงค่ะ ถึงจะเปื่อย มันต้องเปื่อยๆนะคะ เล้ง แล้วมันก็จะหลุดออกมาเป็นชิ้นชิ้นๆเลย แล้วก็จะอร่อยมากๆ ใส่ผงปรุงรสเลยค่ะ ใส่ ผงนัวเนาะ <coughs> ต้มเล้งเนี่ยเราใช้เวลานานมากๆเลยค่ะ ถ้าใครเอ่อ จะต้มนะคะ แนะนำให้ต้มเตาถ่าน ต้มแก๊สนี่เปลืองมาก ปิดฝาไว้ค่ะ นี่เดือดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ น้ำเขาจะไม่ดำ น้ำเขาจะใส ถ้าเราต้มไฟแรงน้ำจะดำ นี่ต้มมาแล้วสองชั่วโมงค่ะทุกคน เนื้อนี่เปื่อยยุ่ยเลยค่ะ เด้งดึงดึงเห็นไหมคะ จากนั้นเราก็มาปรุงเครื่องค่ะ ตักน้ำขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่พริกที่เราตำไว้ค่ะ พริกจินดาแดงเนาะ ใครชอบเผ็ด ใครชอบพริกขี้หนูก็ใส่ได้เลยค่ะ ใส่ผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่ง ใส่ลงไปเลยค่ะ ซดน้ำร้อนๆนะคะ อร่อยมากๆ เติมสีสันด้วย พริกป่น ผงปรุงรสลงไปค่ะ เราปรุงอีกรอบนะคะ เพื่อความแซ่บ คือน้ำซุปเราก็แซ่บแล้วเนาะ ผงนัวค่ะ แล้วเราก็จะเอ่อ ตัดน้ำตาลนิดนึงค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่เลยค่ะ จากนั้นก็จะบีบมะนาวนะคะ มะนาวหนึ่งลูกค่ะ น้ำเยอะมากๆ <coughs> แซ่บจี๊ดจ๊าดเลยค่ะ สดร้อนๆค่ะทุกคน กระดูกเปื่อยๆ โอ้โห แทะอร่อยเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ เอ่อ เป็นไข้นะคะ เจ็บคอ เอ้ย ไม่ใช่สิ เป็นไข้ค่ะ ต้องการซดร้อนๆ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ อร่อยเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำมาราดกระดูกเลยค่ะ นี่ค่ะ ราดลงไปเลย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ แซ่บๆด้วยกันค่ะ เนี่ยรับรับรองไม่มีกลิ่นคาว น้ำก็จะใส น้ำไม่ดำค่ะ ถ้าหากเราไม่ทำแบบนี้นะคะ น้ำเนี่ยจะดำ และกระดูกหมูจะเหม็น จะเหม็นมาก เหม็นคาว ย่าไม่ชอบ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆ อย่าเจ็บอย่าจน มีเงินล้นกระเป๋าค่ะ วันนี้ก็จะขอตัวจบคลิปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน เฮงเฮงรวยรวย ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปนี้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เปื่อยมากค่ะกระดูกหมู ต้มถึงสองชั่วโมงเลยค่ะ